เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
Six pack some more.
Just do it. You know I want it.
พร้อมนะคะคุณดิฉันอยากมีร่างแบบเมจิมากค่ะไม่รู้2นาทีดิฉันจะเอาอยู่หรือเปล่าเอาละนะเก็บเล็กผสมน้อยเราก็จะได้ร่างแบบเขา2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ วันนี้เราก็ยังออกกำลังกายกันอยู่บนเก้าอี้นะคะคุณเก้าอี้ตัวเดียวนะโอ้ยตายทำอะไรได้ต้องหลายอย่างก็นั่งทำงานอยู่อย่างนี้นะเราก็อย่าไปนั่งเฉยๆให้แบบว่า บานอะนึกออกปะเราก็ต้องออกกำลังกายได้อันนี้มันก็จะได้แบบว่าช่วงแขนนะช่วงไหล่นะแล้วก็ลำตัวด้วยนะง่ายมากเลยคืออย่างนี้ อ่ะทำทีละด้านก่อน สมมติแขนขวาอยู่อย่างนี้นะ วางปุ๊บ แขนซ้ายพนักเก้าอี้นะ พร้อมแล้วจับให้มั่น จับตรงที่นั่งไว้ให้มั่น แขนซ้ายเราอ้อมที่พนักเก้าอี้อย่างนี้ นะอ้อมไว้แล้วหาจุดจับไว้ แล้ว1 2 3ดึง ดึงทั้งสองแขนใช้ออกกำลังทั้งสองแขนเห็นนะตอนนี้นะมันก็จะได้แบบว่ากล้ามเนื้อนะแขนนะไหล่ทำงานหน้าท้องบิดนะ รู้เรื่องนะ เซตหนึ่ง10 วิเหมือนเดิม หายใจได้ ทำหนึ่งวันหนึ่งก็จะทำกี่เซตก็แล้วแต่คุณเนี่ย ทำเยอะได้เยอะอย่างนี้ นะระหว่างนั่งอยู่ ใครบอกว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้ออกกำลังกายได้เกร็งดึงไว้แล้วเกร็ง เมื่อทำด้านหนึ่งแล้วแน่นอนก็ต้องทำอีกด้านหนึ่งแล้วก็มือซ้าย มาที่ข้างขวาแขนขวาอ้อมมาด้านหลังจับไปที่พนักเก้าอี้ หาที่ยึดแล้วดึง